สิ่งที่กำลังมาดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้ว คุณยังติดอยู่กับอะไรบางอย่างในอดีตอยู่ไหม ความรักที่จากไป โอกาสที่หลุดมือ หรือคนที่บอกว่าจะอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็หายไป ฟังนะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ของเราอีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะร้องไห้สักกี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะย้อนกลับไปคิดสักกี่รอบ มันก็เหมือนกับการกอดอากาศ ยิ่งกอดแน่น ยิ่งรู้สึกว่างเปล่า แต่สิ่งที่กำลังจะมาหาคุณเนี่ย มันอาจจะดีกว่าทุกสิ่งที่คุณเคยเสียไป ปัญหาคือคุณยังมองไม่เห็น เพราะคุณมัวแต่มองย้อนกลับ เสียเวลาโทษตัวเอง โทษโชคชะตา แต่ลืมไปว่าชีวิตเนี่ยมันเดินไปข้างหน้าเสมอ คนบางคนที่จากไปแล้ว เขาออกจากชีวิตคุณ ไปตามเส้นทางของเขา หรือความฝันบางอย่างที่ไม่สำเร็จ อาจเป็นเพราะมีเส้นทางใหม่ที่เหมาะกับคุณมากกว่า ถ้าวันนี้คุณยังร้องไห้เพราะสิ่งที่ผ่านไป คุณกำลังปิดประตูไม่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามา แล้วสิ่งที่ทำร้ายคุณเนี่ยไม่ใช่อดีต แต่มันคือการไม่ยอมปล่อยมันไป